ไม่เหลือทั้งไหม้ไม่ไหม้สิ
Không dư sót cả không cả không không đi.
ไม่เหลือมันทั้งไหม้ไม่ไหม้ลูก
Không dư sót cả không cả không không con.
ไหม้ก็ไม่เหลือมันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น แหละ
Không cũng không dư sót cả không cả không không.
ถ้ามันยังเหลืออยู่มันก็ยังเหลืออยู
Nếu vẫn còn dư sót thì vẫn còn dư sót.
่ ไม่เหลือทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không dư sót cả lấy cả không lấy.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
Vô tận vô biên luôn.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Không dư sót ngay cả cái không dư sót.
ไม่เหลือตัวไม่เหลือเอง
Không dư sót cái không dư sót.
หมดตัวหมดเอ ง
Hết chính cái hết.
หมดเอาหมดไม่เอา
Hết lấy hết không lấy.
หมดไหมหมดไม่ไหมลูก
Hết không hết không không.
หมดตัวหมดเอง
Hết chính cái hết.
หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมด
Hết cả cái hết cả cái không hết.
เต็มที่หน่อยทุกอย่าง
Tuyệt đối hết mọi thứ.
เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยก็พร้อมกันทุก อย่างเลยลูก
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy, hãy đồng thời mọi thứ.
เวลาไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เนี่ยพร้อมกัน
Khi mà không cả không cả không không, đồng thời mọi thứ luôn.
เลยทุกอย่างสิ ทุกอย่างสิ
Mọi thứ.
จะได้ตัดและตัดช่วยพร้อม กัน
Như thế thì cắt và cắt giúp đồng.
ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ นี่ก็ทุกอย่าง
Không dư sót cả dư sót cả không dư sót, hãy mọi thứ đi con.
เลยลูก หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมดนี่ก็ทุกอย่าง
Hết cả cái hết, hết cả cái không hết, hãy mọi thứ luôn.
เลย นั่นแหละอนุภาพของการดับล้าง จะได้มาก
Con có thể dập tắt rửa như thế nhiều thêm,
ขึ้นมันจะ ได้มากขึ้น นานๆ
càng nhiều thêm, hãy lâu lâu.
เวลาไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้เนี่ย
Khi mà không cả không cả không không cũng hãy lâu lâu giúp con mọi thứ.
นานๆหน่อย ลูกทุกอย่าง มันจะได้ดับล้างกันนานๆ
Như thế thì dập tắt rửa giúp nhau lâu lâu.
เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาก็เหมือน
Khi nào không lấy cả lấy cả không lấy cũng giống thế, hãy lâu lâu.
กันลูกนานๆหน่อย พร้อมกันเลยทุกอย่างนานๆหน่อยสิ
Đồng thời với mọi thứ hãy lâu lâu.
นี่ละมันจะได้คลายช่วย หลุดช่วยกันนานๆ
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau lâu lâu.
สังสารวัฏก็มีผลตามนั้นแบบมหาศาลไป เอง
Luân hồi nó sẽ có quả theo thế một cách vĩ đại khổng lồ.
กี่ร้อยกี่ล้านดวงจิตนะ
Bao nhiêu ngàn, bao nhiêu tỷ tâm thức.
จะได้คลายหมดคลายตามๆ กันไป
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa hết theo nhau, đồng thời.
คลายหมดคลายเหมือนกัน ไป คลายทิ้งคลายเหมือนกัน ไป
Giải tỏa bỏ giải tỏa giống như nhau.
ก็จากคลายช่วยหลุดช่วยนั่นแหละ
Đấy chính là giải tỏa giúp giải.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา กันนานๆหน่อย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy, hãy lâu lâu.
นี่แหละ สภาวะไม่ใช่การเอา สภาวะจิตไม่ใช่
Trạng thái không phải là sự lấy trạng thái,
การเอาจิต
tâm không phải là sự lấy tâm,
ลักษณะ ไม่ใช่การเอาในลักษณะ
đặc tính không phải sự lấy
อาการก็ไม่ใช่การเอากันในอาการ
triệu chứng không phải là sự lấy theo triệu.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยกัน นานๆหน่อย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy, hãy lâu lâu chút, lâu lâu chút.
นานๆหน่อ ย พร้อมกันไปแบบนานๆหน่ อย
Đồng thời theo kiểu lâu lâu chút.
มันจะได้คลายช่วย หลุดช่วย
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau lâu lâu.
กันนา นๆ จะกี่ร้อยกี่ล้า
Bao nhiêu tỷ, bao nhiêu triệu triệu tâm.
นดวงจิตดวงใจ มันจะได้ สว่างไส ว
Như thế thì phải
ไม่เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอา กันนานๆ
không lấy cả lấy cả không lấy, hãy lâu lâu.
ไม่แล้วก็ไม่อีกอย่างนั้นแหละ ลูก
Không rồi không tiếp.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีกกัน
Không cả không cả không không tiếp.
อย่างนั้นแหละ ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอ ี กไม่เอามันทั้ง
Không lấy rồi không lấy tiếp.
เอาทั้งไม่เอาอี กกันอยู่นั่นแหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp.
แล้วก็พร้อมกันไปทุก อย่างทุก
Và rồi đồng thời mọi thứ,
ประโยคเนี่ยพร้อมกันไป
đồng thời
ทุกประโยคนี่ก็พร้อมกันไป กับสรรพสิ่งอยู่
mọi câu này hãy
ตลอด
đồng thời.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอาตัวไม่เอาเองเรื่อยๆอีก
Không lấy rồi, không lấy tiếp, không lấy chính cái không lấy liên tục tiếp,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากัน เรื่อยๆอีก
không lấy cả lấy cả không lấy liên tục tiếp,
แล้วก็นานๆ
và rồi lâu lâu,
พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุก อย่างนาน
đồng thời cùng mọi thứ lâu lâu,
ๆ ทั้งดับล้าง
cả dập tắt được,
ทั้งคลายช่วย หลุดช่วย
cả giải tỏa giúp, giải thoát giúp,
ตามนั้นเลย
theo như thế luôn.